โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมา ลงรูปไม่ใช่ลงรูปครับผม จะมาให้ดูพระเครื่องที่ผมได้ห้อยบูชาติดตัวเป็นประจำนะครับ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงนะครับผม รวมทั้งออปชั่นเสริมต่างๆนะครับ ตามที่เห็นในรูปเลยครับผม แล้วผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับ มือใหม่หัดถ่ายยังไงผิดพลาดแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับผม อธิบายตามความรู้อันน้อยนิดที่มีนะครับ เอาละครับ เริ่มดูเลยครับผมว่าที่ผมห้อยอยู่มีอะไรบ้างครับผม ราคาเบาๆตามงบประมาณที่มีอยู่นะครับ ของหลวงพ่อท่านถ้ายิ่งทันหลวงพ่อฤาษีท่านอธิษฐานจิตแล้วเชื่อได้ครับผมกันได้ทุกอย่างครับถ้าไม่เกินวิสัยกรรมนะครับผม อยู่ที่ศรัทธากำลังใจของแต่ละคนด้วยนะครับ เอาละเพื่อไม่เสียเวลามาดูกันเลยครับผมตามที่เห็นนะครับถ่ายไปเรื่อยๆก่อนนะครับที่เห็นหลักๆก็จะเห็นผ้ายันพิชัยสงครามนะครับผม เป็นผืนเล็ก แหนบรุ่นหนึ่ง พิมพ์นิยมโบมีจุดครับผมกระไหลเงินและกระไหลทอง ลูกแก้ว สีดำ แล้วก็สีเขียวอ่อนผ้ายันหลวงปู่ปานเนื้อแดงนะครับ ทีนี้ก็เป็นน้ำมันชาตรี แล้วก็น้ำมันสังคโลกนะครับ แล้วก็ยาหม่องวัดท่าซุง ติดตัวประจำใช้ดีจริงๆครับเขาบอก แล้วก็ขวดฝาสีน้ำเงินก็จะเป็นน้ำมันชาตรีที่ขวดสำหรับเติมบูชามาจากซอยสายลมนะครับผมครับเท่าที่เห็นนะครับผมเริ่มดูองค์แรกนะครับ องค์นี้เป็นพระไม่รู้ที่นะครับ องค์ท่านใหญ่มาก น่าจะเคยเห็นอยู่ครับลงคลิปเมื่อมันนานมาแล้วครับ เป็นเนื้อผงใบลาน องค์ใหญ่เป็นพระประธานไม่รู้ที่เก่าศรัทธาได้ใจมากเลยครับผม ส่วนด้านหลังก็ออปชั่นเสริมนะครับ เป็นพยัญพิชัยสงครามผืนเล็ก ดูให้ดีนะครับ จะมีซีดๆอยู่ระหว่างกลางนะครับผม องค์นี้บูชามาจากเว็บยูนะอมูเลต700 บาท เลี่ยมเก่านะครับ นี่แกะออกจากเลี่ยมครับผม เจ้าของห่ออย่างดีเลย มีการเย็บเสริมเข้าไปอีก เพื่อให้อยู่ทรงในการเลี่ยมแบบเก่าๆโบราณเลยครับผม แกะออกมาก็เลยมีรอยซีดตรงองค์พระนะครับ แต่ส่วนอื่นโดยรวมแล้วสวยครับผมพยัญยังคมชัด แล้วก็แกะออกมาก็มีกลิ่นเหมือนแป้งหอมเลยครับผม เนื้อผ้านิ่มนะครับ ถ้าจับแล้วจะออกยุ่ยๆนะครับผม สวยคลาสสิกอีกอย่างครับผม ดูให้ดีนะครับ พยัญพิชัยสงครามถ้าจะประมูลในเว็บต้องดูให้ดีครับของเก๊มีครับผม ยังมีลงเรื่อยๆครับผม ลองศึกษาดูครับผมว่าของแท้ก็ดูยังไงครับพิมพ์ทรงต้องลักษณะนี้ครับผืนเล็กนะครับ จุดสี่เหลี่ยมความตึงคม ครับเส้นคู่ต้องคู่ขนานเป็นลายตาข่าย ค่อยๆศึกษาดูนะครับผมเองก็มือใหม่ครับผม สงสัยอะไรก็ถามพี่ Google เลยครับ เอาละครับผม ส่วนข้างหลังนี้ออปชั่นเสริมก็มีพยัญหลวงปู่ปานอีกผืนหนึ่งนะครับประมูลจากเว็บยูเหมือนกัน300 บาทสภาพใช้ ลงไว้ในวิดีโอให้ดูแล้วครับผม องค์พระโดยรวมสวยครับเน้นพุทธคุณ แล้วก็มีพยัญท้าวมหาพรหม หลวงพ่ออนันต์ท่านอธิษฐานจิตนะครับ เชื่อมั่นว่าใช้ได้แน่นอนครับผม ต่อไปก็เป็นพวงนี้นะครับ ออปชั่นเสริม พวงนี้ก็น่าจะมีเสริมเข้ามานิดนึง เหมือนเดิมครับผม พยัญใจสงครามผืนนี้ครับเคยลงไว้แล้วผืนสวยครับผม เป็นเนื้อผ้าแข็ง หมึกเข้ม ผืนเล็กครับผม สวย บูชามาจากในเพจ 1,250 บาทสภาพสวยก็สู้ราคาครับผม ข้างหลังก็ นี่แหละครับเหมือนเดิมครับผม เป็นมงกุฎเพชรหลวงพ่อฤาษีนะครับ พิมพ์หนังสือกลางตัวหนังสือกลาง ครับหนังสือกลาง องค์นี้จะไม่มีเส้นแตกด้านนี้นะครับไม่มีเส้นแตกโค้งๆด้านนี้ครับนี่ จะมีแค่เป็นจุดแตกๆตรงนี้ถ้ามีเส้นแตก โค้งๆตรงด้านนี้หนังสือกลางมันจะพิมพ์จะเล็กนิดนึงแต่หนังสือ ลักษณะเดียวกันเลยครับผม ของเก๊มีครับผมสังเกตพิมพ์ทรงให้ดีครับ รูปร่างหน้าตาหลวงพ่อพิมพ์ทรงต้องหนา รอยตะไบมี ส่องน้ำยาที่ลงก็จะรู้แล้วก็ว่าของแท้เป็นยังไงครับใสๆซีดๆมีจุดดำๆแตกกระจายในพื้นครับผม จัดไปครับ เช่ามาจากเว็บโยเหมือนกันช่วงแรง 2,000 บาทถ้วนครับผม ข้างในไม่ต้องพูดถึงครับออปชั่นเสริมพยัญ เขียววัดบ้านห้วยน้ำขาวหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนอธิษฐานจิต รู้สึกว่าจะมีพยัญท้าวมหาพรหมของวัดบ้านห้วยน้ำขาวอัดเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็พยัญ ท้าวมหาพรหมหลวงพ่ออนันต์ครับผม ออปชั่นเสริม รู้สึกว่าจะอัดครับกับด้วยตะกรุดเมนะครับตะกรุดเมอยู่ด้านใน ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับผมนี่ บูชาจากบ้านสายลมครับ30 บาท พุทธคุณยอดเยี่ยมครับผม อัดเสริมเข้าไปครับ ต่อมาก็เป็นพระคำข้าว อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับผม พระคำข้าว พิมพ์พระบาทขีดนะครับพระบาทขีด สภาพก็สวยครับผม มาดูข้างหลังกัน ติดชัด หนังสือคมชัดเว็บยูครับบูชาจากเว็บยูรับประกัน แท้ตลอดชีพ 2,500 บาทช่วงแรงๆนะครับผม เอามาเป็นองค์ครูด้วยครับ แล้วตามด้วยพระหางหมากครับผม ถ่าย พระหางหมากสองคู่มีลงไว้ในคลิปแล้วนะครับ บูชามาจากเพจกาวในพระเครื่องนะครับประมูลมาครับแบบดูเดือดเลยครับประมูล มาสภาพเรียกว่า พอสวยเป็นเนื้อครูองค์ครูได้เลยครับ องค์นี้น่าจะเป็นฐานตุ่มครับผม สภาพสวยครับฐานตุ่ม ไม่แน่ใจ 1,700 บาทนะครับบูชามา โอเคครับ มาศึกษาเนื้อ พึ่งพุทธคุณครับผม ส่วนองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์มาตรฐานนะครับ 1,750 บาท นะสององค์ก็ 3,400 ครับ แท้ตลอดชีพในเพจกาวในพระเครื่องนะครับผม ประมูลมาพระเครื่องดีๆแท้ๆเป็นลูกค้าขาประจำอยู่ครับผม รับประกันแท้ตลอดชีพ เอาว่าเป็นองค์ครู ตามมาก็ด้วย พระผงปืนแตกนะครับคำข้าวปืนแตก หลังหนังสือตรงเว็บยูอมูเลตครับ 1,500 บาทสภาพพอสวย มาเป็นองค์ครู ทุกอย่างของหลวงพ่อดูให้ดีนะครับของเก๊มีครับผม เลียนแบบเยอะมาก ใกล้เคียงกันมากดูให้ดีครับ คำข้าวในเว็บก็มีลงของเก๊ด้วยเหมือนกันนะครับผม อย่าประมาทครับ ตามด้วยพยัญองค์นี้น่าจะเป็นของหลวงปู่ปานหมึกแดงเว็บยูเหมือนกันครับ400 บาท สภาพคือพอสวยครับผมผ้าเหลืองๆแล้วก็เป็นลักษณะผ้าบาง ถ้าเทียบกับองค์นี้นะครับหน้าตาจะแตกต่างกันนิดนึง น่าจะเป็นยันเล็กกับยันใหญ่นะครับองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ยันใหญ่ หน้าตาน่าจะใหญ่คมชัดกว่า ผ้าจะต่างกันนิดนึงครับขนาดจะใหญ่กว่ากันนิดนึง องค์นี้จะเป็นผ้าหนานะครับ หมึกแดงผ้าหนา นี่เป็นพิมพ์ยันเล็ก ขนาดต่างกันเล็กเล็กนิดนึง ครับเอาละ ต่อมาก็ดูอะไรต่อครับผมเอาละ ปึ๊บโทษทีครับผม มือใหม่หัดถ่ายครับผม อันนี้เป็นสร้อยเส้นหนึ่งครับแต่ใส่รวมกันหมดครับผม ถามว่าหนักไหมตึงคอไหม หนักครับตึงคอแต่ชอบครับผม เมื่อยคอก็นั่นแหละครับ ยาหม่องวัดท่าซุง ครับ ยาหม่องวัดท่าซุง ผสมน้ำมันชาตรีขอบอกครับพุทธคุณสุดยอดเหมือนกันครับ มีประสบการณ์มาแล้วครับทาปุ๊บหายปั๊บ เลือดออกทาปุ๊บเย็นหายครับผม อานุภาพน้ำมันชาตรีครับผม ประสบการณ์มีมาแล้วครับ ต่อไปเราก็มาดูนะครับว่ามีอะไรครับผม องค์นี้ก็รู้สึกว่าจะ พยัญพิชัยสงครามสภาพสวยครับบูชามาจากในเพจเหมือนกันครับ 1,250 บาท บูชาจากเจ้าเดียวกันกับองค์นี้นะครับนี่ แต่ฐานพระคนละฐานนะครับ ถ้าผมที่สังเกตดูของ ฐานพระนี่ผมเห็นมี ไม่ต่ำกว่า5ฐานนะครับเนี่ยฐานพระตรงนี้เนี่ยตรงนี้ เนี่ย จุดแตกต่างเห็นไหมครับ ดูครับผมของเก๊มีนะครับ ของเก๊ถ้าผิดเพี้ยนมาจากนี้นะระวังให้ดีครับของถูก เนี่ยครับผม พิมพ์ทรงจำไม่ดีครับตรงนี้ไม่มีเส้นแตกนะครับองค์พระท่าน ในเฟซก็มีบอกไว้อยู่ครับดูให้ดีครับ สำคัญเนี่ยตรงจุดนะครับผม จุดกลางๆ4จุดเหลี่ยมนะครับ นี่ครับเส้นซุ้มต้องเป็นเส้นโค้งเส้นคู่นะครับผม ถึงหมึกจะเข้มต้องเส้นคู่ เส้นขอบนี้ก็คู่นะครับโค้งก็คู่ ข้างบนนี้ก็จะเป็นตาข่ายนะครับเป็นนางตาข่ายไม่ทึบหนาเป็นเนื้อเดียวนะครับต้องเป็นตาข่าย ลองดูในคลิปได้ครับลงเป็นเต็มผืนให้ดูแล้วครับบูชามาวันนี้ครับผมนะ ซีลพลาสติกกันความชื้นครับหายห่วงครับเจาะรูระบายอากาศครับ ห้อยแบบชิวๆห้อยแบบภูทรเลยครับผมด้านหลังเหมือนกันครับผม มงกุฎเพชร พระสุธรรมตัวหนังสือกลาง ตัวหนังสือกลางต่างจากองค์นี้นะครับผมองค์นี้จะมีเส้นแตกเห็นไหมครับนี่เส้นแตกโค้งๆนิดนึง ขอโทษทีครับโทษที เส้นแตกอยู่หัวมุมนี้นะครับนี่โค้งๆ องค์นี้จะเล็กกว่านิดนึงนะครับจะเล็กกว่าองค์นี้นะครับผมให้ดูคู่ๆกัน นะขนาดจะต่างกันครับผม ต่างกันเห็นได้ชัดเลยนะครับแต่ตัวหนังสือกลางเหมือนกันครับผม ของแท้ดูยังไงดูหน้าหลวงพ่อครับ ไม่เก่งนะครับแต่พอจำทางได้ครับผม พิมพ์ทรงต้องหนากระไหลโอเค เนี่ยลงยาต้องมีรอยตะไบครับผม ลงยาต้องดูให้ดีครับผมดูง่ายครับผมของเก๊มีไหมมีครับในเว็บใหญ่ๆครับมีลงประมูลดูให้ดีครับผม ยาลงต้องออกสีแสดๆไม่แดงแป๊ดไม่ทึบครับใสๆส่องดูจะมีเหมือน จุดดำๆเส้นดำๆแตกกระจายไปทั่วครับดูง่ายครับผมดูง่าย ด้านหลังก็ออปชั่นเสริมครับพยัญ ปู่พระอินทร์วัดบ้านห้วยน้ำขาวแล้วก็พยัญ ท้าวมหาพรหมหลวงพ่ออนันต์แล้วก็พยัญ ปู่ท้าวมหาชมพูวัดบ้านห้วยน้ำขาวนะครับอยู่ข้างใน เสริมแบบหนักๆคอเลยครับเต็มที่ แค่พยัญก็พุทธคุณหลายหัวแล้วครับ ครับกล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับตามด้วยนะครับสามห่วง อะไรครับเนี่ย พระปิดตายันยุ่งรุ่นแรกเนื้อนวโลหะนะครับผม ของหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะครับเนื้อนวโลหะ ออปชั่นเสริมครับผมสภาพเดิมๆได้มาจากตลาดสะพานควาย500 บาทกล่องเดิม กล่องกำมะหยี่แดง อาศัยพุทธคุณของท่านนะครับหลวงพ่อเชิญพระเครื่องท่านราคาเบาๆแต่พุทธคุณนี่สุดยอดครับครบเครื่องครับผม นำมาเสริมรุ่นนี้เห็นลงใน บอกว่าฟ้าผ่าไม่ตายด้วยครับ พุทธคุณครบครันครับก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเช่นเดียวกัน เป็นพระที่กราบไหว้ได้สนิทใจครับผม ของดีราคาถูกครับบอกได้เลยครับ เอาเข้ามาเสริม ต่อไป อะไรครับเนี่ยแหนบนะครับ ชอบมากๆเลยแหนบ หลวงพ่อฤาษี วัดท่าซุงแหนบรุ่นแรกนะครับพิมพ์นิยมโบมีจุดนะครับ องค์นี้ได้มาสองอย่างนะครับ กระไหลเงินและกระไหลทอง สภาพสวยเลยครับผม โบมีจุดดูดีนะครับของเก๋มีนะครับผม ไม่มีจุดคือบล็อกธรรมดาเก๋มี โบมีจุดเก๋ก็มีครับดูให้ดีครับต้องสังเกตดูมีเขาบอกอยู่ในรู้สึกว่า พวกคลิปพวกในเฟซมีบอกอยู่ครับผม ดูหน้าตาหลวงพ่อให้ดีครับผมพิมพ์ทรง ถ้าโบมีจุดเนี่ยต้องสังเกตจุดให้ดีนะครับจุดอยู่ในโบลักษณะจะ เป็นกลมๆเหมือนอะไรจุดเข้าไปกลมๆแบบ slope ลงนะครับผมบอกไม่ถูกเหมือนกัน ถ้าวงแบบหนาๆกลมๆเบี้ยวๆไม่ใช่แล้วครับ ที่ผมสังเกตดูนะครับผมโบมีจุดนี่ เห็นไหมครับผมเนื้อเกินตรงขวามือเรานะครับข้างๆหูหลวงพ่อเลยไปหน่อยจะมีเนื้อเกินนะครับถ้าส่องตะแคงหน่อยนะครับ จะมีเนื้อเกินลักษณะอย่างนี้นะครับผม นี่จุดดูของผมจุดหนึ่งที่ผมจับจุดได้ ครับ เส้นแตกตรงงองูครับผมมี เส้นแตกเฉียงตรงหอหีบนะครับตรงซุ้มตรงหอหีบ มีครับผมดูคร่าวๆสวยครับกระไหลเงิน แล้วก็รอยตัดนะครับจะไม่ดีนะครับ ต้องเป็นเหลี่ยมคมนะครับไม่มนทื่อนะครับ ดูให้ดีครับ มีในเฟซบอกไว้อยู่ครับผมจุดดูชอบกับไม่ชอบ มากระไหลทอง กระไหลทองน่าจะ800ได้มั้งครับบูชามาจาก เพจเก่าในพระเครื่องเช่นเดียวกันครับผมสภาพสวยอยากได้คู่ครับผมกระไหลเงินกระไหลทอง กระไหลทองเขาว่าหายาก ดูเยี่ยมไหม ขอโทษสะท้อนหน่อยนะครับผม จะมีเนื้อเกินๆอยู่ครับผมถ้าได้ส่องดีๆจะเจอครับเฉียงหน่อยเนื้อเกิน ครับ สภาพสวย ฉ่ำๆหน่อยเพราะผมชุบ ชโลมน้ำมันชาตรีนะครับ สภาพสวยกริบ800 บาท กระไหลเงินบูชาจากเว็บโยมเลต500นะครับเอามาล้างด้วยโซดาไฟ ตามสูตรนิดนึงชนด้วยน้ำมันชาตรีกิ๊บเลยครับ สูตรโซดาไฟนี่มีอยู่ครับผมใช้ได้ คราบสกปรกสนิมเขียวออกหมดไม่ทำลาย เนื้อกระไหลด้วยครับผมแต่อย่าแช่นาน ปึ๊บมาครับ นี้จะเป็นคู่ด้านหลังนะครับวันนี้น่าจะเป็น ดูครับ พยายามไม่ใช่สงครามนั่นนะครับดูฐานอีกฐานหนึ่งแต่จุดสี่เหลี่ยมเนี่ยต้องคมชัดนะครับต้องคมชัดเห็นไหม ใต้ฐานจุดนี่จุดดู ฐานพระต้องลักษณะนี้องค์พระต้อง ลำบึกอย่างเงี้ยผม เส้นคู่ต้องมีไม่ใช่เส้นเดียวหมดนะครับ นี่องค์พระ องค์นี้เลี่ยมเดิมครับสภาพสวยแต่แกะออกดูไม่ได้ครับด้านหลังจะเป็น เหรียญสามัคคีมีสุขหน้าใหญ่นะครับสามัคคีหน้าใหญ่กระไหลทองครับผม ห่วงเดิม เลี่ยมเดิมสวยหลังเหมือนกันครับออปชั่น เหรียญมหาราบรุ่น2ครับปี30ครับ อันนี้น่าจะหลังทะลุนะครับนี่กาวในพระเครื่องครับบูชามาคู่หนึ่ง700มั้งผมไม่แน่ใจ สภาพสวยของเก๊ดูดีนะครับมีนะครับผม เช่าหาดูระวัง ด้านหน้าจะเป็นรูปในหลวงร.9ครับ และอีกชุดหนึ่งผมมาเอาออกให้ดูไม่ได้เพราะว่า อยู่ใน องค์นี้ครับผม นะครับสององค์จะมีออปชั่นเหรียญ มหาราชรุ่น2จะเป็นหลังยันกรอบเพชรนะครับ หลังยันกรอบเพชรคือรูปหน้าหลวงพ่อแล้วก็ด้านหลังจะเป็นยันกรอบเพชร เสริมด้วยพยันเท้า มหาชมพูสีแดงด้านในพยัน ปู่พระอินทร์สีเขียวไว้ปั้นห้วยน้ำขาวครับผมหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนปลุกเสก ลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีกราบไหว้ได้สนิทใจเลยครับ แล้วก็ตามด้วย พยันหลวงปู่ปานหมึกแดงองค์นี้เป็นผ้าหนานะครับผ้าหนา จำไม่ผิดน่าจะบูชามาจากในเพจ ของหลวงพ่อเช่นเดียวกัน600 บาท แต่ขี้ออกแต่สภาพสวยครับไม่ขาด ผืนผ้าสมบูรณ์ ออปชั่นเสริมนะครับหายห่วงครับมีพยัน พิชัยสงครามพยันหลวงปู่ปานนี่เที่ยวทั่วไทยเลยครับผม ลูกศิษย์หลวงพ่อรู้ถึงอานุภาพดีครับ แต่อย่าประมาทนะครับ ให้อาราธนาพระทุกเช้าเย็น ตามตำราหลวงพ่อเลยครับ อาราธนาพระเช้าเย็น ครับผม ต่อไปเหมือนเดิมครับผมมีดหมอชาตรีจิ๋ว ด้ามน้ำตาลด้ามขาว ของหลวงพ่อวิรัต วัดธรรมยานนะครับเพชรบูรณ์ อีกศิษย์อีกองค์หนึ่งนะครับของหลวงพ่อฤาษี ด้ามขาวน่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับ ตัวขนาดจะคมชัด หายากแล้วครับผมราคาเบาๆพุทธคุณหลักร้อย ราคาหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านครับพูดผิด ด้ามน้ำตาล รุ่น2ครับอักขระจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ครับ ต่อไปกันแหนบออปชั่นเสริมใส่เวลาทำงานครับผม ดูครับ แบ่งปันความรู้ครับผมไม่ได้เก่งครับผม หัดศึกษาและส่องเหมือนกันครับเน้นบูชาครับผมไม่ได้เน้นขายครับเน้นบูชาอย่างเดียว เป็นแหนบรุ่นหนึ่งนะครับหลวงพ่อฤาษีกระไหลเงินนะครับ องค์นี้บูชามาจากในเพจหลวงพ่อเหมือนกันคู่นี้ราคาตับหวานๆเขาให้มา 1,100 ถือว่าโอเคครับตกลงองค์ละ500กว่าบาทคุ้มครับ สภาพสวยครับกระไหลดีสวยมาก เป็นพิมพ์นิยมด้วยโบมีจุดครับผมสององค์เลยแต่องค์นี้จะเสียดายหน่อย จมูกหลวงพ่อท่านรู้สึกว่าจะ ไม่ใช่ถลอกนะครับกระไหลร่อนน่าจะความชื้นนะครับแต่ยังโด่งอยู่ครับผม ดูให้ดีครับนะ เห็นไหมครับเนี่ยมีเนื้อเกิน ด้านขวามือ เรานะครับบนหัวหลวงพ่อตะแคงสองจะเห็นชัดเจนนะครับนี่แหละจุดดูของผมจุดหนึ่ง เปิด จุดก็ต้องดูให้ดีว่าต้องจุดเป็นลักษณะเดียวกัน slope กลมๆ slope คม ไม่อ้วนหนาเทอะทะ เส้นแตกใต้งองู เส้นแตกเหนือหอหีบครับเฉียง ตรงนี้ชโลมน้ำมันชาตรีสวยครับ ออปชั่นเสริม รู้ๆอยู่ครับผมเศษพยัญพิชัยสงครามจาก แก้วจากหลอดเลยนะครับใส่เข้าไปครับ เสริมเข้าไปอีก ของเก๊มีระวังให้ดีนะครับ ส่วนตรงนี้สภาพก็สวยครับผม แต่องค์นี้ขวามือเนื้อเกินพ่อเห็นลางๆครับผมแต่เห็นไม่ชัดเพราะเนื่องจาก เหมือนเนื้อเป็นกากนะครับผิวท่านจะเป็นขรุขระกาก การกระไหลออกไปเลยเป็นแบบว่าหนาๆหน่อยทำให้ค่อยเห็นเนื้อเกินตรงนี้ แต่โดยรวมสวยครับชโลมน้ำมันชาตรีเข้าไป สงสัยด้านหลังแล้วครับผมทรายเสกครับผมทรายเสกหลวงพ่อวัดท่าซุง เป็นทรายเก่านะครับมาผสมใหม่ บูชามาจากซอยว่านสายลมห่อละ50 บาท อานุภาพดีมากครับคุ้มครองได้เลยครับผม ประสบการณ์มีมาแล้ว ตามด้วยตะกรุดเม30 บาทซอยสายลมครับ บ้านสายลม สวยครับ คุ้ม ด้านหลังก็จะมีตะกรุด พิชัยสงคราม2 ดอกนะครับบูชามาจากบ้านสายลมเช่นเดียวกันอัดเข้าไป พยันเท้ามหาพรหมครบเลยครับผมแค่นี้ อาราธนาทุกเช้าเย็นไม่ขาดครับอย่าประมาท โอเคครับ จัดว่าสวยมากเลยครับผมจัดว่าสวย ดูครับผมพยันพิชัยสงครามก็ถ้าใส่แล้วก็นอนๆก็4 ผืนนะครับผม ตามงบที่เราพอมีอยู่นะครับผม แล้วก็ตามด้วย เยอะนิดนึงครับผม น้ำมันชาตรีไม่ขาดครับ ตรงนี้จะเป็นห่อที่ติดตัวประจำครับผม ใส่กระเป๋าเสื้อเวลาปฏิบัติหน้าที่ มีน้ำมันชาตรี ซีลฝาเดิมยังไม่ได้แกะครับ แล้วก็น้ำมันสังคโลกฝาเขียว แบบนี้นะครับผมไม่ได้แกะเหมือนกัน ครับชอบแบบเดิมๆ น้ำมันงาเก่าๆ30 ปีที่แล้วเข้มๆแกะมาเนี่ยโหเหนียวเหนืด อานุภาพสุดยอดครับ ประสบการณ์มีมาแล้ว ทางบ้านแม่ผมจังหวัดพิจิตร ทุกอย่างถ้าไม่เกินวิสัยกรรม หายครับผม ตามใบฝอยนะครับ พยายามพิจารณาท้าวมหาพรหมครับเก็บไว้ ตำราพรหมประสิทธิ์ปี65มีรูปหลวงพ่อ ดูไว้ครับผม คิดดีทำไม่ดีพูดไม่ดีดูหน้าหลวงพ่อจะได้มีสลดใจครับ ทำความดีต่อไป แหนบรุ่น4ครับผมสภาพสวย สภาพสวยกระไหลทองแล้วก็ หลอดใส่อะไรครับเนี่ย สายเสก แล้วก็จะมีตะกรุด รวมกับแหนบกันคุณใส บูชามาจาก บ้านสายลมเช่นเดียวครับอยู่ข้างในไม่ได้แกะให้ดูครับ แล้วก็ตะกรุดพยัญพิชัยสงคราม50 บาท จากบ้านสายลม ซอทรายเล็กๆอันหนึ่งครับผม เอาไว้ฉุกเฉินแกะมาใช้ได้เลย นะครับ ประสบการณ์มีมาแล้วครับแม่หวานใส่งูเข้ามาในบ้าน ดิ้นพลาดพลาดเลยมันโดนน้ำร้อน อยู่ที่วิจารณญาณในความเชื่อและศรัทธานะครับอย่าเพิ่งเชื่อผม น้ำมันชาตรีผมเชื่อสุดใจตอนนี้กินเป็นยา ประจำบ้านนะครับไม่ขาดครับผม ขวดเดิมๆ100 บาทบ้านสายลม น้ำมันชาตรีน้ำมันสังคโลก บ้านสายลมไม่มีนะครับต้องไปบูชาที่วัด เมื่อในเพจครับผมเท่าที่วัดราคาวัดก็ขวดละ20 บาท แต่ถ้าในเพจหรืออะไรราคาก็จะบวกเพิ่มเข้าไปครับผมตามนั้น นี่เป็นน้ำมันขวดเติมนะครับบ้านสายลม ขวดละ50 บาท50 บาทจะได้900 ซีซีมั้งครับ อ๋อ90 ซีซี แค่นี้ส่วนที่ผมเติมมาเองครับผมซื้อน้ำมันงา ขวดใหญ่ๆมาเติมอีกที่หนึ่ง ครับ น้ำมันสังคโลกซีโอยังไม่ได้แกะมาครับเดิมๆคลาสสิกชอบมากครับ แล้วก็ยาหม่องวัดท่าซุงนะครับ หยดฟ้าทลายโจรผสมน้ำมันชาตรีใช้ดีมากครับหอมเย็นชื่นใจ แมลงสัตว์กัดต่อยปวดเมื่อนี่ ผมจะอธิษฐานก่อนใช้ได้ดีจริงบางทีหายเป็นปลิดทิ้งทีเดียวเลยครับอัศจรรย์ โดยเฉพาะน้ำมันชาตรีน้ำมันสังคโลกนี่ หายเป็นอัศจรรย์มาเยอะแล้วครับแมลงสัตว์กัดต่อยตะคงตะขาบปวดเมื่อยตามร่างกายอธิษฐานนะครับ และผมก็กินทุกวันครับผม ขออนุญาต น้ำมันมะพร้าวนะครับสกัดร้อนสั่งมาจากด้านนอก ลิตรละ200 บาทน้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนเคี่ยวนานๆกลิ่นจะหอมครับ มีน้ำมันงาน้ำมันมะพร้าว ครับผมโอ้ เอากินทุกเช้าครับผมบางทีถ้าอาการไม่ดีก็กินเช้าเย็นหายอัศจรรย์ น้ำมนต์ครับเอาไว้เติม ครับน้ำมนต์เอาไว้เติมแล้วก็นี่ น้ำมันชาตรี ครับน้ำมันชาตรีที่เอาต่อไว้นะครับเอามาเติมไว้ ตัวนี้เป็นขวดดั้งเดิมครับผมเก็บชอบเก็บครับ นี่ชุดดั้งเดิมไม่แกะ มีหลายชุดครับติดไว้ ชุดนี้จะเป็นอันนี้ก็ซื้อเก็บไว้ครับผม รถ เก็บไว้เป็นหัวเชื้อ ครับเก็บไว้เป็นหัวเชื้อ สายเสกหลวงพ่อครับ นี่แหละครับห่อละ50 บาท ซื้อมาเก็บไว้ครับเก็บไว้ส่งไปบ้านแม่ อย่ามอง ครับ น้ำมันชาตรี นี่ครับผม ส่งให้ผู้ที่ศรัทธาเป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับ นี่เป็นน้ำมันงา มะพร้าวผสมน้ำมันชาตรีเข้าไปเก็บไว้ ใช่ส่งไปให้แม่ต่างจังหวัด ใช้ได้ดีมากครับผม โอเค ครับ เอาละครับพอจะได้ความรู้นิดหน่อยนะครับ อาจจะติดติดขัดๆหน่อยเพราะว่ามือใหม่นะครับผมผิดพลาดแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับผม